สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่วัดระฆังนะทุกคนก็ นะมารับวัตถุมงคลนะครับรุ่น151ปีนะนี่ อันนี้ก็จะเป็นจุดรับบัตรคิวนะครับทุกคนนะ ก็มารับพระกันเนี่ยผมก็มีใบจองนะทุกคนนะ นี่นะครับ บริเวณด้าน หน้าติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคนนะนี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับวัตถุมงคลรุ่น151ปีนะครับ สมเด็จวัดระฆังกันนะทุกคนนะ ตรงจุดรับบัตรเลยนะครับ อยู่ด้านหน้ากับ ระฆังองค์ใหญ่นะทุกคนนะ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับ หลังจากจุดที่1ไปแล้วก็จุดที่2นะครับไปเรื่อยๆนะครับ ไปรับพระนะครับทุกคนเดี๋ยวพาไปดูรุ่น151ปีกันด้วยนะที่ วัดเขาจำหน่ายแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวลงทะเบียนก่อนนะครับ รอบเช้าเนี่ย 9:30 ถึง 11 โมง รอบบ่ายเที่ยงครึ่งถึง11ถึง 17.00 นะครับกำหนดรับพระก็คือ10 สิงหาถึง10 พฤศจิกา เท่านั้นนะ นี่นะครับ ก็มีประชาชนมารับพระกันเยอะเลยนะทุกคนนะ ครับ ใครที่จองไว้ก็มารับได้นะครับที่วัดนะครับทุกคน นี่นะครับ นี่ได้บัตรคิวมาแล้วทุกคนเดี๋ยวไปนั่งรอตรงนั้นกันต่อนะครับ ก็ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับนะเช่าบูชาพระ นะครับมารับพระกันนะที่จองไว้นะทุกคนนะ แล้วก็จะมีตู้วัตถุมงคลอยู่ด้านนี้นะครับที่เป็น151ปีที่เปิดบูชาให้เช่านะครับผมเดี๋ยว พาไปดูนะครับตรงนี้นะครับนะ นี่เหรียญทองแดงนะครับ7 เซนติเมตร องค์ใหญ่ๆเลยมีให้เลือกที่ตู้นะครับเหรียญเงิน4 เซนติเมตร 5,000 นะ อันนี้เป็นเหรียญ ทองแดงนะครับ4 เซน เป็นเนื้อเงินครับ 3,000 นวะ ทองแดง300นี่เป็นรูปเหมือนนะครับ3 นิ้ว 2,500 1.5 นิ้ว600นะครับ อันนี้1 นิ้วสวย300นี่1 นิ้ว ให้พิมพ์นิยมนะพิมพ์นิยม300นะคนนี้มีจำหน่ายแล้วนะครับ JD 200บทตูม200ฐานแซม200ปกโพ200ชุดคะแนนนะครับ 1,000 แล้วก็นวะนะครับพิมพ์นิยม 1,500 JD นะครับ 1,200
อ้าว แล้วไปไหนล่ะ
บัวตูม 1,200 ฐานแซม
ฮะ ไปไหน
นวะ 1,200
โยนงานให้คนอื่นแล้วนะ
นะครับ ปกโพ 1,200
ไปพันทิพย์ เดี๋ยว
พิมพ์คะแนนก็500นะครับ
มาเอาผ้า ให้มาหากูอีก
มาชิ่งกันละ
นี่บัวตูมฐานแซมปกโพนะครับคะแนนนะ400
จะมาเยอะๆตาย
1,100นะประมาณนี้
โยนให้เกิดไปเดี๋ยวไปเขา จะได้ไม่ รู้จักไม่รู้จักมากไม่ดีเลยจะเรื่องมากรู้ นะ
ถ้ามันอยู่ได้ไม่นานหรอกอย่างเงี้ย ใช่ป่ะ มันอยู่ตรงนี้หวังอะไรไม่ได้
อันนี้สวยครับ1 นิ้ว 1 นิ้ว
เอา1 นิ้วสององค์ 1.5 นิ้วองค์หนึ่งครับ
600นะครับ 1.5 มาเลือกหาบูชาที่วัดกันได้นะทุกคนนะ นี่ยังพอมีให้เช่านะครับรุ่น151 ปีนะทุกคนนะ
เนี่ย1 นิ้วเพิ่มอีกองค์หนึ่ง
ในวันนี้ก็มาเช่ารุ่นเสาห้านะรุ่นแรกนะปี36ให้ FC นะเลือกสวยๆเลยนะทุกคนนะ นะครับ นี่เสาห้ารุ่นแรกนะครับสวยๆเลยนะทุกคนนะ เนื้อกำลังแบบโอ้โหมวลสารนะครับ ดูให้ FC ดูนะครับนะ เนี่ยผงมวลสารนะทุกคนนะ ตำหนิคมชัดนะครับทุกคนนะ นี่นะครับ นี่เลย เสาห้ารุ่นแรก ก็จะเป็น รุ่น122 ปีนะทุกคนพิมพ์นิยมนะครับ นี่ผิวเนื้อกำลังแตกลายงานะครับผมจัดมาให้อย่างงามๆนะทุกคนนะ นี่ครับ ผิวกำลังสวยเลยนะทุกคนนะมีไข่ปลาอยู่ตรง มุมซ้ายด้วยนะครับผมนะ เนื้อกำลังแตกลายงาเลยนะครับนี่สวยๆนะครับทุกคน นะครับ